สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Varaity รายการดีๆสำหรับคนรักสุขภาพวันนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมประเภทดีท็อกซ์นะครับจะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชม และประเภทการดีท็อกซ์เนี่ยก็คือการขับล้างสารพิษนะครับออกจากร่างกายเพราะทุกวันนี้มีสารพิษเข้าสู่ร่างกายของคนเราทั้งการกินอาหารนะครับแล้วก็การสูด ควันพิษเข้าไปนะครับอากาศทุกวันนี้มลพิษทุกวันนี้นะครับอย่างที่ทราบอยู่มีแต่สารพิษทั้งนั้นนะครับและอาหารเสริมประเภทดีท็อกซ์ก็มีหลากหลายอยู่ในท้องตลาดนะครับที่ขายกันอยู่ในท้องตลาด แต่วันนี้เรามีอาหารเสริมอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ชื่อไฟโตวี่นะครับที่ใช้แล้วได้ผลลัพธ์นะครับอย่างชัดเจนนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาร่วมรายการกับเรานะครับ นั่นก็คือคุณปาหนันนะครับปัทมาพรบริรัตน์นะครับขอเชิญท่านพบกับคุณปัทมาพรได้เลยนะครับสวัสดีครับคุณปัทมาครับคุณปัทมาพรครับช่วยบอกประสบการณ์ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้กับท่านผู้ชมรับทราบหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็คือตัวไฟโตวี่เนี่ยนะคะหนันก็ได้ทดลองทานนะคะจากมีเพื่อนคนหนึ่งมาแนะนำก็คือก่อนหน้านี้จะใช้ดีท็อกของยี่ห้ออื่นนะคะตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเพราะว่าเราเองมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะคะก็ทานของยี่ห้ออื่นเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้เลยว่าตอนที่เราทานนะคะเราจะมีก่อนจะถ่ายเราจะมีอาการปวดท้องแบบบิดบางครั้งมัน รู้สึกว่า มันยากมากเลยที่จะเราจะถ่ายนะคะแต่ว่าตัวไฟโตวี่เนี่ยพอเรามาทานอ่ะคือครั้งแรกเลยอ่ะซองแรกเลยเนี่ยประทับใจมากๆคือเราจะไม่มีอาการปวดบิดอะไรเหล่านั้นเลยคือการถ่ายของเราจะเป็นธรรมชาตินะคะจากคนที่ปกตินั่งห้องน้ำนานครั้งมันเป็นบางทีเป็นชั่วโมงอะค่ะก็แป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็มันก็จะเหมือนกับว่าตัวเนี้ยมันจะล้างไขมันของเราออกมาด้วยก็คือเวลาถ่ายเนี่ยนะคะมันก็จะมีก้อนไขมันลอยๆออกมาค่ะช่วยให้ ลำไส้ของเราสะอาดขึ้นจริงๆค่ะ
อืมครับใช้ดีอย่างนี้แล้วได้บอกต่อกับคนในครอบครัวหรือคนอื่นยังไงบ้างครับ
ก็มีบอกต่อคนในครอบครัวนะคะก็คือแฟนเนี่ยก็จะทานเหมือนกันเขาทานทุกวันเลยเขาทานแบบว่าคือน้ำหนักก็ลดด้วยนะคะคือของหนังเองเนี่ยทานเดือนแรกลดไปสามกิโล
โอ้โห
อ่าส่วนของแฟนเนี่ยก็คือตรงที่เขามีไขมันตรงหน้าท้องนะคะตรงนี้มันก็จะยุบลงไปด้วยค่ะ
อืมครับแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะคือเราสามารถชงได้กับน้ำเย็นเลยนะคะเอาน้ำเย็นใส่แก้วนะคะก็ประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็เอาช้อนคนธรรมดาก็คือมันจะละลายง่ายมากไม่เหมือนกับดีท็อกตัวอื่นๆที่เราชงแล้วบางทีมันยังเป็นตะกอนอยู่ซึ่งตัวนี้ทานง่ายมากทานที่ไหนก็ได้ใช่ค่ะ
อืม อืม กินง่ายกว่า ครับแล้วเรื่องของราคาครับ
ในเรื่องของราคาตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับในท้องตลาดนะคะถือว่าราคาไม่สูงก็คือหนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบห้าซองนะคะถ้าเราเป็นสมาชิกเนี่ยมันจะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทเอง
อืม
อ่าตรงนี้นะคะมันสามารถทานได้ทุกคนนะคะทุกเพศทุกวัยนะคะ
ครับ ครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นของในรายการของเราได้เลยนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับเรามา แนะนำท่านรู้จักกับผลิตภัณฑ์บำรุงสมองนะครับของบริษัท Successmore นะครับสำหรับเหมาะสำหรับเด็กนะครับและผู้สูงอายุนะครับ แล้วพบกันในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ